ทาง
สวัสดีค่ะ
ยึดติดไง
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
เยหลีค่ะ
อ๋อคุณเยนหลีเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ
เสียง
จะอยากจะมาถามว่ามีวันหนึ่งอะค่ะคือแบบมีคนที่ทำงานนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกหนูไปแล้วทีนี้
อืม
เขาก็ บอกว่าปวดหลังเหมือนคนมาเหยียบไหล่
อ๋อโอเค
อ่า อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
เขาเลยเอามือหนูอะเขาบอกว่าเอามือมาแล้วเขาส่งอะไรไม่ให้ก็ไม่รู้แล้วทีนี้ปวดขา ปวดขาแล้วก็ร้อนเลยค่ะ
ของเหรอคะ
อืม
ไม่รู้ว่า
เออร้อนจริงเอารูปล่าสุดมาได้ไหมคะ
โดน โดน รูปล่าสุดค่ะได้ค่ะ
คนนี้เหรอที่ส่งรูปมาให้ดูที่ทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้อน
เยหลีที่เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาโดน
ร้อนร้อนร้อนจริงร้อนอยู่ร้อน
อืมอืม เอารูปปัจจุบันนะคะ
คนเนี้ยร้อน
ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้นะคะ
ทำไมถึงคิดว่าเขาทำใส่เราคะคุณเอ
คนนี้
ก็จะฟังจากเสียงแล้วดูร่างกายไม่ค่อยโอเคเลยอะ
ดูเพลียๆดู
มันน้อยคนมากเลยนะที่จะรู้ว่าโดนตรงเนี้ยปกติมันจะเนียน
ไม่ก็เขาก็ปฏิบัติไงเขาก็มีเซนส์แล้วไงเขาก็เลยรู้
อืม ปวดร้อนที่ขาใช่ไหม
แต่ตอนนี้ร้อนช่วงอกนะช่วงอกอะ
ๆแล้วกลิ่นมัน
กินไหมเหรอ
โดนตรงไหน
สักครู่นะคะหารูปอยู่
ได้ได้ค่ะ มันก็ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวอาจารย์ช่วยค่ะเดี๋ยวเต็ง
จริง
ค่ะ
เสียงตอนนี้รู้สึกเหนื่อยหายใจไม่ออกใช่ไหมคะหายใจแน่นๆเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ทำไมเขาถึงทำอะคะพอทะเลาะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาแค่ตัวเขาแค่มีเฉย
กันเหรอหรือว่ามีปัญหา
โดนไอของ
ไม่แต่ว่าที่คุณเยนหลีบอกว่าเหมือนเขาอะไรมาจับแล้วก็โดนแล้วก็รู้สึกแบบร้อนขาใช่ไหมคะ
ๆเขาเป็นเพื่อนเหรอคะหรือว่า
ใช่ คนที่ทำงานที่นี่อะค่ะ
คือพอเขาจับแล้วเรารู้สึกร้อนแล้วรู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่มันลงไปตรงขาเลยแล้วก็
ร้อนขาปวดขา
มันจะร้อนปวดขาแล้วก็ร้อนค่ะ
อันเนี้ยบอกเลยว่าเต็งปฏิบัติจนถึงขั้นเต็งรับรู้พลังงานได้แล้วนะอันเนี้ยคือถึงขั้นแบบเขาเรียกว่า
รู้แล้วอ่ะ ซึมซับ
มีสัมผัส
เอ็มพาธเหรอ
เป็น
มีสารเขาเรียกว่ามีเซนส์สัมผัสแล้วอะผัสสะค่ะทางกายเนาะ
ค่ะ
เวลาอยู่ใกล้ๆคนมีของในตัวเราก็เรารู้สึกร้อน
คนมีของเราจะร้อนเหมือนอาจารย์ไปไหนนี่รู้หมดอะว่าใครเล่นหรือไม่เล่นเพราะฉะนั้นไม่ต้อง
มัน
ค่ะ
กังวลค่ะเดี๋ยวอาจารย์สร้างเกาะให้แล้วก็ครีมให้นะคะเดี๋ยวทำให้เลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะโอเคคุยไปก่อนเนาะแพท
อ่าเดี๋ยวให้คุณเยนหลีก็นั่งแต่ดูแบบรู้สึกเหนื่อยๆเนาะ
เดี๋ยว รู้สึกเพลีย
เพลียๆเหนื่อย
ใช่ค่ะ
เป็นกี่วันแล้วคะเป็นอาทิตย์แล้วไหม
เอ่อเป็น
ปวดหัวด้วย
น่าจะเป็นวันภายในอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ๆนอนหลับไม่สนิทด้วยไหมอ่ะ
ปวดหัว
ปวดหัว
อืมปวดหัวใช่
ปวดหัวมากอะ
มีความรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวค่ะแล้วก็แบบ
เพลียๆเหมือนนอนนอนนอนแล้วมันก็
เหมือน
อ๋อ
เออ
มี
ต่างมิติ
นอนไม่สนิทอ่ะ
เหมือนเหมือนเรากินอะไรที่ไม่อร่อยแล้วก็ไม่กินอีกอะประมาณเนี้ยค่ะ
ร้อนจริงร้อนทั้งตัวเลย
ต่างมิติมีแหละ
นะ
ก็เขาบอกว่าเอาคืนมาหนูก็เอาคืนเขาไปแล้วแต่ทีนี้มันก็ยังไม่ไปแล้วเขาก็แบบท่องคาถาอะไรไม่รู้แล้วก็เป่าเป่าออกไปทางข้างๆอะค่ะ
เขามีท่องปล่อยมีท่องคาถาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีลูกคนนั้นด้วยใช่ไหม
มีไงรูปที่ส่งมา
เดี๋ยวเอาคุณเยนลีก่อน
รูปที่คุณเยนหลีส่งมาให้ที่คนที่
ลูกผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่คุณเยนหลีบอกว่าเขาทำใส่ใช่คนนี้ใช่ไหม
อ๋ออ่า
เยนลีสวย
เอายังไม่ได้ถ้าจะเอารูปผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวหนูส่งใหม่นะคะ
อ๋อได้ได้ได้
เนี่ยมันมีทั้งขาวทั้งดำในตัวเลยค่ะ
อืม
ส่งไปแล้วค่ะอาจารย์
ปวดหัวจัง
ฮัลโหลค่ะอาจารย์
ค่ะตอนนี้อาจารย์กำลังทำให้คุณเยนหลีอยู่นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดูรูปที่ส่งมาเนาะอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณเยนหลีต้องมีความจำเป็นเจอกับคนนี้ตลอดปะคะ
อ๋อไม่มีความจำเป็นนะคะแต่ว่ามันเจอหน้ากันตลอดเพราะว่ามันอยู่เคาน์เตอร์ตรงกันนะคะแล้วเขาจะเรียกวันนั้นนะเพื่อนไม่รู้เป็นอะไรเขาเรียกหนูไปทำไมก็ไม่รู้ไอ้เราก็
เพราะว่า เมื่อ พอดีได้รับสารว่าถ้าเป็นไม่ได้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงก็คือพยายามอย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อ อ๋อหนูไม่ยุ่งอยู่แล้วค่ะหนูอยู่ทำงาน
อ๋อดีดีค่ะเพราะว่าเขาได้รับสารมาเขาเล่นคุณไสยมนต์ดำที่ตัวเขาด้วยแล้วเขาก็มีวิชาอาคมทำคน
อ๋อ
โล่งไหมอ่ะ
อื่นได้ด้วย
โล่งปะ
อ๋อ
โล่งไหมคะ
แล้ว
เบาตัวลงไหมคะคุณเยนหลี
เบาลงบ้างไหมคะอาจารย์เอาออกของออกไปให้แล้ว
โอ้โหดูตาดิ โอ้
ตรงขา
รู้สึกโล่ง รู้สึกโล่งบ้างไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะรู้สึกโล่งค่ะ
โล่ง
เดี๋ยวเอาคนนี้ออกก่อน
เพราะว่า
ตรงขานะคะ
เมื่อกี้ได้รับสารมาเขาเล่นคุณไสยมนต์ดำทั้งให้ตัวเองคนอื่นพวก
ก็ดูตาสิเธอ
ผีตายห่าตายโหงยี่ตัวเขาเต็มไปหมด
ก็ดูตาสิ
จิตใจเขาโหดร้ายเขา
อ๋อ
แม้ตาโต
เออดูตา
เข้าไปครอบงำเขาไปแล้วอ่ะ
ใช่ก็คือ เขาเลยให้เตือนว่าเป็นไม่ได้อย่าไปยุ่งกับเขา
มีฝ่ายมืดอยู่กับเขา
ค่ะหนูไม่ยุ่ง
มืดอยู่
ดีดีแล้ว
เพราะว่ารู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ไม่หวังดีกับเรา
กับเขา มีมืดอยู่กับเขาอ่ะเขาจะเอาอะไรกับเรา
ดีดีค่ะอย่าไปยุ่ง
แต่เขาน่าจะไม่เป็นอะไรหนูไม่รู้นะเพราะหนูไม่เคยหวัดดีเขาเลยพอเขาเข้ามาทำงานแต่เขาอายุเยอะกว่าหนู
หืม โอ้พี่คิดดูนะเขาโดนต่างมิติฝ่ายมืดกินจนเหลือแค่เนี้ยซีกหนึ่งอ่ะไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะซี่เสี้ยวหนึ่งเหลือแค่นั้นอ่ะ
คือผีห่าตายโหงก็อยู่เต็มตัวไปหมดเจ้ากรรมก็อยู่ทั่วตัว
โดนไอ้พวกนั้นกินหมดแล้วอ่ะ
คือคนที่เล่นอยู่ครอบงำ
ไปหมด
อ๋อค่ะ
ครอบงำตัวเขาไปแล้วเนาะ
คือกรรมมันจะทำร้ายเขาเองอ่ะ
คือ นั่นแหละ คือไม่ใช่เขาแล้วอ่ะมันโดนกินจนเหลือซีกเดียวที่เป็นฝั่งขาวอ่ะนอกนั้นดำหมดแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นตัวเองแล้วอ่ะ ก็ถึงบอกว่ามันเป็นกรรมทำร้ายคนอื่นคิดร้ายคนอื่นเนี่ยก็เข้าตัวเองหมด
เดี๋ยว ดำใช่ เดี๋ยวเอาออกให้
ก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะหนูบอกว่าหนูกลับไปหนูก็อาบน้ำมนต์ทำอะไรแล้วทำไมมันยังไม่หายเขาบอกว่ามันไม่ออก
เขา
ก็คนที่ทำ
แล้วเหรอ
เขาม
อ๋อี
คาถาอาคมของเขมรของเขาด้วย
เขาบอกท้ากันเลยเหรอว่าเขาพูดเลยว่ายังไงก็ไม่ออกเนี่ยโอ้โห
ก็ถึงบอกว่าเขาทำลงที่ตัวเขาแล้วเขาทำร้ายคนอื่นก็เขาก็ถึงศาลเตือนว่าเป็นไม่ได้อย่าไปยุ่งกับเขา เพราะจิตใจเขา
ค่ะหนูไม่ยุ่งแน่นอนค่ะ
เหมือนทำร้ายคนอื่น
ตอนนี้ไม่ใช่คนละค่ะ
ไม่ใช่ตัวเขาเองแล้วไงทั้งมีทั้งเจ้า
เป็นแบบว่า
อ๋อ
กรรมเอ่ยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาตายโหงอ่ะอยู่ที่เขาเต็มตัวไปหมด
ค่ะ
ก็เลยไม่เป็นตัวเขา
เบาขึ้นไหมอ่ะทำให้เอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้วคนนี้ก็เอาออกแล้ว
หมดแล้วค่ะคุณเยนหลีเป็นไงบ้างคะ
โล่งโล่งบ้างไหมคะ
ขาเบานะคะขา
ขาเบาลง
เบาเบาลงแล้วค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เขาก็เอาของออกจากคนที่เขาทำด้วยอะค่ะเราก็จะเบาลง
ลอง เห็นพญานาคคอยช่วยคุณเยนหลี
อาจารย์บอกว่ามีพญานาคอะค่ะคอยคุ้มครองคุณเยนหลีอยู่ด้วยเนาะคอยดูแลช่วยคุ้มครองครูรั่วค่ะใช่
ใช่ใช่พญานาคแบบพันทั้งตัวเลยอะ
ค่ะ
พันตัวคอยดูแลคุ้มครองอยู่ไม่งั้นอาจจะเป็นหนักกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
อืมเพราะคุณเยนหลีปฏิบัติด้วยไงครูรู้ครูบาอาจารย์ก็จะคอยดูแลครอง
ค่ะ ใช่ค่ะหนูนั่งสมาธิ
ของเขานั่นแหละ
พญานาคชัดมากเลยอะ
เพราะหนูเห็นสองมี2-3 อาทิตย์นะเขาบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมที่กาญจนบุรี
อืม
โอ้
เขาบอกอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้หนูไม่สนหนูแล้ว คือเรามีจิตที่ดีใช่ไหมคะคือเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าอ้าวเอาหยุดไปทำอะไรเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรอย่างนั้น
ใช่เดียว
เอา
อืม
พอทีเนี้ยพอเขาทำแบบเนี้ยหนูรู้เลยโอ้เขาไม่
ออกมาแล้ว
อืม
ได้หวังดีกับเราถ้าคนหวังดีเขาจะที่ถ้าคนจิตดีใช่ไหมคะเขาคิดดีอ่ะเขาจะไม่เอามือเราไปแล้วเขาจะไม่ได้ส่งอะไรมา
เขาทำอะไรไม่ได้
เขาบอกว่ามันเป็นพลังอะไรเขาบอกเป็นพลังที่แบบอะไรอ่ะ
อืม อืม
ที่ดีเขาบอกเนี่ยช่วยคนเขาว่าอย่างเงี้ย
ร้อนฉันร้อน
เอา
กินน้ำกินน้ำให้มันเย็น
คือเราไม่รู้อ่ะใช่ไหมคะก็แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้พอหลังๆมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะอิจฉาหนูเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ร้อนจริง อืม อ๋อ
เรื่องงานหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่เรื่องที่บอกว่ามันจะมี
โอ้โอ้โอ้
แคชเชียร์คนหนึ่งที่แบบว่าเขาจะดีกับหนูมากเลยเขามีอะไรเขาก็จะเอามาฝากเอามาให้กิน
อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าอยู่แถวแถวนั้นหนูก็จะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันเข้าตัวอีกไม่เอา
เขาทำอะไรไม่ได้นะคะอาจารย์เอาออกมาละ เอาออกมาละ <laughs> เอาออกมาแล้วค่ะ
ใช่ไหมเพราะเขาทำของลงที่ตัวเองด้วยแล้วเขาก็ทำใส่คนอื่นด้วย
ไม่เห็น
อะไรของเขาให้
เห็นต้นตอด้วยไงต้นตอที่เขาไปทำด้วย
อืม อืม
เอาออกมาแล้วค่ะไม่ต้องกังวลแต่เลี่ยงได้
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะ
เรื่องได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ
อ๋อไม่หนูไม่ยุ่งหนูก็อยู่ของหนูนะคะ
อืม
ดีดีแล้วค่ะเดี๋ยว
แล้วที่เขาทำเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้นหรืออะไรเนี่ยเขาจะชอบถามนะหลีเป็นยังไงบ้างหลีเป็นยังไงบ้าง
อื
อืม
ม
ดีขึ้นไหม
เช็คเล็บมีมาเช็คด้วยนะ
เหมือนเป็นห่วง
เออ
มีมาเช็คด้วยนะ
อืมเช็คอาการว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะและหนูถามเขาตอนที่เขาทำอ่ะหนูก็มันร้อนใช่ไหมคะหนูถามว่า
อืม
พี่เอาอะไรมาให้หนูเนี่ยพี่เอาอะไร
อ
อืม
มาให้หนูหนูถามแบบนี้เลยนะคะ
ืม
เนี่ยเตงมี
อืมอืม
เพราะ
เซนส์เนี่ยจริงปฏิบัติจนถึงขั้นมีเซนส์แล้วอะเธอต้องคีย์เฉยๆ
อืม
เอา
แล้วนะ
ค่ะหนูก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้วแบบนี้มันไม่ใช่
อืม
อืมนั่นแหละค่ะไม่เป็นไรดีขึ้นแล้วค่ะอันนี้รู้สึกเบาเบาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะใช่
เบาแล้วเนาะโอเค
หนักคอ
หนูงงมากเลยโอ้อะไรนี่
โอ้รู้สึกมันหนักคอ
อยู่ดีๆก็เจอคนไม่หวังดี
หนักคอ
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแหละเราจะมาปฏิบัติธรรมเข้าทางแสงเนาะมันจะมีคนมาขัดเนี่ยแหละ
อย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าไม่มีมารบารมีไม่เกิดอะค่ะไม่เป็นไรเ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
ราทำดี
เราทำดีเราได้ดีค่ะทำดีคิดดีพูดดีมันทุกอย่างจะ
ดีแล้วใช่ เหมือนเป็นบททดสอบเนาะ
รู้สึก
อืม
ค่ะ
เขาจะให้นะเมื่อกี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกแต่อย่าเยอะนะอย่าเยอะ
ค่ะ
<laughs> อย่าเยอะอย่าเยอะมากอาจารย์ดีใจที่เต็งดีขึ้นแล้วอ่ะ
มะ
อืม
ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมันอยู่ที่เราทำด้วยค่ะดีใจดีใจจริงๆ
ใช่ ใช่
<laughs> ที่บอกแล้วว่าถูกหวยเห็นไหม
ขอบพระคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
เพราะ
ะ
ค่ะได้
ว่า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะได้ไหมขอบคุณแล้วนะปู่ตากอะ <laughs> กับแม่ย่า ขอบคุณไปแล้วมัดมือชก
ไปไปทุกจังหวัดจะได้ไหมสักจังหวัดหนึ่งเดียว
ขอปู่ตากไม่ได้ขอดิขอบคุณปู่ตาก
เหลืออีก 6 วัน หวยออก